ได้ทุกอย่างด้วยโหโคตรไร้กาจเลย
ได้หมดได้หมดสัตว์ได้หมดได้หมด
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูเล่นแบบไม่มีคุมก็ได้นะ
แล้วใครมันส่งเฟซอะไรมาเนี่ย
ไอคิงไง
เป๊ะไงบอกทีต้องเปิดคอลเลคชันปะ
เกย์อ่ะไอเกย์คิงอ่ะ
มามามากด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 
จัดปัดดิ เว้ย
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวผิดอัน
<laughs>
ไอสัตว์เดี๋ยวใส่ผิดอัน มา
เดี๋ยว
เลยล่ะ
ไอ้สายเงี้ยแจ่มเทลเทลแหลกเทลแหลกเอาใหม่ อ่ะพร้อมยัง
แผลชนะมันกดมันเปิดคอลเลคชันด้วยเอ้ยกูลืมผ่าน
ฮะ ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวนะโอเค เจ๊ไม่ต้องแรงสิบห้าไม่ต้องเลยสิบห้านะเป็นสิบสี่พอ
นี่เร็วสิบสามมั้งสิบสามเออถ้าใส่หน้ากากอันนี้ก็เร็วสิบสี่อ่ะ
มึงก็ใส่เลยกูนี่
อ่ะสิบสี่ไป
เดี๋ยวกูขอถ่ายเดี๋ยวกูหาอะไรใส่แบบกันแบบคุมเพิ่มคุณหน่อย
แรงเก้าอย่างเงี้ยเฮียเอ้ยปิว
เอ้ยแรงหกเอง
ปิวแน่นอนครับ
กูปิวไอสัตว์
<laughs>
กูปิวนะแทงมันได้มึงปิว
โอ้โหด่านนี้ได้เลย
โอ้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
ด่านที่สายเกตสายเกตต้องโหดแต่เสือกสายวิ่ง
หลานนี้ต้องสายวิ่งโหดเว้ย สายชีพมาเนี่ย
ฮะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไปแล้ว
เอาบอกเอาบอกไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่ง
ถั่วนี้กูไม่ได้เปิดเพลง
อะไรวะ ได้เลยมา
นะ แต่เราไม่ได้เปิดเสียงเกมนี่ดิ
เอาแพนกวินไปฮอนคูหนึ่งเม็ด
เอ้ยไม่เอาไม่เอาโคม
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยใครโดนวะเออเอากุญแจไปดิ
หกเลยครับ
เอาแพนกวินไปอีก
เออหอกเลย โคมึง
<laughs> ลวง
โอ้โหแต่ว่าคอมโบ
ดับเบิลคิวเออไปแล้วดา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 
ต้องกูต้องกูใช้
โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มตัวเดียวหัวไปแล้ว
พาล่าเอ้ยสกูสกูสกู
ตุ้ม
เอาไป
ตุ้มเฮ้ยไม่โดนเจ็ดเค
เอาไป เอาไป โดนแทงโดนมึงโดนมึงโดนมึงโดน
ไม่โดนหลบได้
ไอ้เหี้ยเหรอมึงไม่เทคกูเหรอ
มุมมิบมุมมิบเฮ้ยไปแล้วโอ้โห
มึงเทคกูเหรอมึงไม่เทคกูเหรอเอาเพนวิ่งไป
ไปแล้ว
เอ้ยจะปุ๊บไอ้เหี้ยกูจนได้
หลบได้เอาเฮ้ยหลบไม่ได้เต็มเต็ม ไหนว่าทางไปอยู่ไหนเนี่ยอันไหนไม่ใช่อันนี้
แทงวิ่งไป
เฮ้ยอือหือเกียรจะเต็มอยู่แล้วไม่ใช่เต็มจะเต็มอยู่แล้วล่ะเต็มแล้วล่ะ เฮ้ยกุญแจโอ้โหเกือบล่วง เออดิวเห็นเห็นเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนกูพูดกันสิไอ้ตัด ใจเย็นเดี๋ยวเสียงไกลหน้าลี เฮ้ยจอมาแล้วผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยแป๊กอือหือ ลวงยาวเลยกู เอาไว้แป๊กอีกแล้วเอาเอา <laughs> เป๋เป๋เป๋
ไปดิ
ลงไปสิลงไปเออ
ไอ้เหี้ย
ลงไป
fuck you อุ้ยอุ้ย
<laughs> ไปอยู่ มาแล้ว เอาเฮ้ยวักกับหลัง เอางานเข้าวะกู
ไปแล้ว ลูกใครตรงมาแล้วไปอยู่แล้วครับโอ้โหมามาทำไม
ไปอยู่ วาร์ปมาเลย
ไม่มาทำไม
วาร์ปไปเลย
สูง
วาร์ปแม่งเลย
โอ้โหก็ไร้กาดเอ้ยอย่างไรดีนะ
อืมเกต
แถมวิ่งแถมวิ่งจะเปิดโอ้โหวางไมโลไอ้สัตว์กันที่สามไอ้ที่อ่ะ
เอาเอาเอากันกันที่สาม
กันที่สามอ่ะโอ้โห
เออไอ้หลบได้ยัดเก้หลบได้ได้เหรอหลบได้เหรอ
เกมแล้วเกม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลบได้เหรอหลบได้เหรอลวงยาวครับงี้
ได้เดี๋ยวกูเล่นเกมไล่
เฮ้ยไม่ได้เกตนะเนี่ยเล่นวิ่งนะเนี่ย แต่มันตกสามมาแล้วไงอย่าลืมดิเฮ้ยกระตุกโอ้โหเอาเฮ้ย
เดี๋ยวก็หมดเชื่อกูเดี๋ยวก็หมด
จิบหายกระตุก
เอาไป ลงที่
เฮ้ยเอาเฮ้ยล่วง
ผีแตก
เอาเฮ้ยติดบั๊กโอ้โหเอาเฮ้ย warp เอาได้เลย
เอาที่หอบพ่อมึง
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออนี่แหละ
เอางานเข้าแล้วกู อืม โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแกค้างเลย กระตุกอะไรวะเนี่ย ค้างเลยกู
โอ้ย
อะไรเนี่ย มามามาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปรับเสียงตะกาลิน่าแป๊บนึง
เดี๋ยวขอปรับเสียงเกมแป๊บ
มันลี มันลีมันลี อืม
แค่ออกแค่ประมาณสิบพอ เฮ้ยต้องเทมหนึ่งไว้เพื่อน
มาเว้ยมา
อย่างต้องเทมหนึ่งไว้เพื่อน
เฮ้ยเทมหนึ่งก็ได้อยากหลบเทมเหรอ
อย่ายิงก็เทมหนึ่ง
อยากหลบเทมเหรอได้เลย โอ้โหด่านนี้
โอ้โหคัดเลยนะด่านอะไรเพื่อน
โอ้โหจิ๊กซอ
จิ๊กซอครับต้องสื่อครับ
จิ๊ก จิ๊กจิ๊กอะไรวะจิ๊กอะไรวะจิ๊กน่าจะจิ๊กอี เห็นไหมเดาไม่เคยผิด
นั่นไง แม่ง ไอ้นี่แม่งเท่เหมือนกันเลยจริงๆว่ะ
อาจอมาแล้วอาจอมาแล้วอาจอตีนเฮ้ย
ไก่เพื่อนเดี๋ยวไก่เพื่อน เออ
แดดไก่ได้เย็ดเก็
เย ด้ เอาไปเอาเสร็จไปไม่โดนนั่น
ไม่โดนหรอกปาไปไหนแล้วนะ
เอาอีกไหมอีกตัวไหมอีกตัวไหมเพื่อนอีกตัวไหมอีกตัวไหมแอะ
แดดไก่ได้เออ
เย้สองตัวว่ะมาว่ะ
อีกตัวหนึ่งแดดไม่ได้ เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอยากแฮกตัดโอ้โหไปเร็วมาก
ไม่ใช่กูเก็บแดนไว้
เอาถาไปดิห้ามโดด ห้ามโดด ยาว เอาแดดไก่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 
เดี๋ยวกูเล่นตัวทำนานแล้วมึง
แดดไก่ได้เออเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยกดกระโดดค้างเหรอ
ได้ใจ
ไม่ต้องกระโดด
อุ้ยคุย
<laughs> ไม่ต้องกระโดด
เออเฮ้ยอย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องนำไปเพื่อน
อ้าวอ้าวอยากเหรออยากได้เหรอ
ไก่ไปเพื่อน
เฮ้ยแดดไก่ได้
เฮ้ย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 ผ่านไปเพื่อนแล้วกระโดด
ไอ้ตัวไอ้ตัว ดีนั่นแหละเอามาเลย
โดดติ้งเอาโหมันไหวแท้
เอาวาร์ปครับ
เออลืมไปมันใส่กันเทมดีกว่า รอไก่กว่า อ๋อไม่ให้ไก่กูอีกเวนอุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไปอู้เรียบร้อยเอ้ยดัดเอ้ยเช็คเคดัดเกตได้เช็คเค
ทูและกู ทูและไอ้สัตว์ ไม่ใช่กูทู
เอาป่ะเอาเอาชู
มึงรอเหรอ
ไก่ไปดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รอดครับไปละ <laughs> ดัดไก่แม่งเลยแม่งมาฝึกดัดไก่กันได้ไงวะเนี่ย
แต่ไก่แม่งเลย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะได้แต่ตอนจบ
แม่งมาฝึกดัดไก่กันได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยคนกากตรงนี้เหรอเพื่อน
ชนจะไปอยู่เลยเงี้ย ผม
คนกากนี้เหรอเพื่อนเล็กไก่ได้ถุย
ผมนึกว่าฝึกดัดไก่ที่ไหน
เอาจริงกูฝึกได้ไก่มาเยอะมาก่อนอะ เอาไงกูฝึกกับพวกไอ้ไอ้ตังนี่แหละ เอ้ยกูลืมเพี้ยบางอย่างวะ
เออเออ เออเห็นไอดิวเห็นพี่ไปบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปจะ stream เดือนหน้ามั้งเห็นเขาบอกมา
เออ เหรอ
stream เรื่องศึกศึกคิงทูอ่ะเดี๋ยวเขาจะเรียกเราไปด้วยเว้ย สามสาม stream เลย
อ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ต้องเฮ้ยเพื่อน ในเวลาเอาจริงแล้วมั้งเพื่อน
เขาบอกสาม stream เว้ยสาม stream เลยก็ของกูด้วยของพี่เจมส์ทันด้วยแล้วก็ของพี่ไปด้วยสาม stream เลย
อ๋องั้นนิสัยกูต้องเล่นร้านแล้วเพื่อน
<laughs>
กูแต่งสายวิ่งรอแล้วด้วยเพื่อน
อะไรเนี่ย อดีตเต่าอยากวอมาวอหน่อยเอาเฮ้ยอยากวอ
คนเก่าๆมาว่าคนใหม่สมัยใหม่อย่างพวกเราใช่ไหม
<laughs>
คนคนกาก
มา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  มากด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 
อือ เคยเป็นไหมเพื่อน
ฮะ
โอ้ดันกระตุกเป็นตำนานนี่หว่าเพื่อน
โอ้โหดังกระตุกกระตำนานเซ็ตเคมาเลย
ใครเน็ตเน่านี่ระวังนะครับผม
ระวัง อาร์ ไอ พี นะครับ
ระวังท่านจะกระตุกกับผมกดโผล่กดไปมากระตุกกับผม
ระวังกระตุก
ผมก็ใจดีว่าผมเคยเล่นบ้านมาก่อนแฮ่ ร้านกูแม่งโคตรดังเลยพี่อ่ะ
ไปลุย ไปเลย
แฮปมันรู้ยังวะ
ฮะ
แฮปรู้ยัง
อะไรครับ อ๋อ
ไอแฮปอะ
อ๋อ ยังมั้ง น่าจะยัง เอาไก่ไปสิ ดัดไก่สิ ดัดไก่
กูจะโอ้หลบได้เว้ยอี
โอ้เออเออกระตุกหูกระตุกมาก โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห กระตุกแล้ว
พอดีสอบคนที่เล่นร้านเกมเนี่ยดีเว้ย
โอ้โห กระตุกมากเลย
ไม่ไม่ค่อยกระตุกว่ะไม่กระตุกเลยอ่ะ
ไก่ไปสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เชิญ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 อ่ะ
โอ้ย ปิว
เชิญเชิญโอกาสเลย
เอ้ย เอาเอาเฮ้ย เด้งกู ยังเด้งอีก โอ้โห กระตุกมาก
อ่าบาเลียฮะ
เอา นอนยาวเลยกูอย่างงี้
บาเลียฮะ บาเลียฮะ
เฮ้ย กระตุก โอ้โห ไปแล้วเร็วๆ ไปเล่นนะโฮ
บาบาเลียรอเลย
เอา เอา
แล้วนี่คือการนี่นี่คือทิกทิกกับปักตายผม
ที่สอง ที่สองให้ถังให้มาทำไมวะเนี่ย เหมือนที่หนึ่งเหมือน
ทิกปักกระต่ายอี
อ่า บักกระต่ายเหมือนกัน เรามีทิกเหมือนกันครับ บักกระต่ายได้เลย
โอ้ย อาซิส เฮ้ยเจาะแหละ เหี้ยไวเกิน
อีกสักตัวไหมเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหตายอ่ะมึงเกิดไว้กู
อีกสักตัวเพื่อน
บาเรียมาแล้วไม่ต้องห่วง
ไอ้เจ็ดเคบาเลีย
เย่
โอ้ชั่วมากเลย
นิว
ฮะ
ปลาหมึกออนหนึ่งนาทีสี่สิบทำได้เปล่า
ฮะ
โอ้ยากยาก เฮ้ยเมนเมน
กูทำได้กูทำได้
เมน
อะ
เมน อีกก็แพ้สองสิบสองนาทีสิบเก้าทันหรือเปล่า
อะไร ได้ แต่กูไม่ใช้ตู้อ่ะกูได้แค่นี้แหละ
อืม
ไม่เหมือนมึงหรอกไอ้สัตว์
อี อี
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปืนเดี๋ยวเจอปืน บีบีกัน อ่าผ่านเฉยเอาออนครบชั่วโมงแล้ววันเนี้ยเอ้ยดีว่ะเฮ้ย
เอ้ยคำบอกว่าปวดขี้แถวนี้วะ
<laughs>